กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันนะครับ มื้อนี้นะครับเป็นวันเสาร์ที่ สิบเก้า นะครับวันเสาร์ที่ สิบเก้า มาพบมาเจอกันในคลิปนี้ นะครับมีการเปลี่ยนแปลงโดยด่วนนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คือแนวทางปู่ห้าเก้าสี่ชุดบน นะครับที่แอดวิไลได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้นะครับ ได้ปล่อยไปแล้วนะครับ ได้ปล่อยไปเมื่อวันที่ อ่าสิบเจ็ดนะครับหลังรัฐบาลประกาศผล ได้สองวันแล้วนะครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับสองเจ็ดตรงๆชุดบนปู่ห้าเก้าสี่วิ่งสองเม็ดเดียว แล้วเมื่อเมื่อวานนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับเมื่อวานเมื่อก่อนนี้นะครับสองวันที่ผ่านมา <coughs> ขออภัยนะครับ อาการยังบ่ดีขึ้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ สองเจ็ดตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือ เอาง่ายๆนะครับปูคำนวณผิดนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ปูคำนวณผิด ก็คือได้ปล่อยไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดนะครับลงให้วันที่สิบเจ็ดเมษายน หลังรัฐบาลประกาศผลไปได้แค่วันเดียวปูปล่อยมา ปูเลยไปไปเช็คเบิงนะครับคุณพ่อคุณแม่ ปูไปเช็คเบิงเป็นคำนวณผิดนะครับ อ่า คำนวณผิดนะครับเป็นศูนย์กับหนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับงวดนี้วันที่สองที่แอดวิไลลงไห้วันที่สิบเจ็ดนี่ถือว่าโมฆะนะครับคุณพ่อคุณแม่ ปูบอกว่าปูคำนวณผิดนะครับอ่าธรรมดาผิดแล้วแก้ไขได้นะครับ อ่าก็คือยกยอดนะครับสำหรับ คลิปที่แอดวิไลลงไห้วันที่สิบเจ็ดเมษายนนี่คือยกยอดไป นะครับเอา ถือว่าเปลี่ยนออกเลยนะครับปู่คำนวณผิด มาติดตามกันไหมนะครับ ปู่ได้ส่งมาให้ไหมแล้วอันนี้คือของเก่างวดวันที่สิบหก สองเจ็ดตรงๆอ่ามาเบิ่งตัวใหม่นะครับ เอาง่ายๆคือปู่คำนวณผิดนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าปูห้าเก้าสี่ครับชุดบนอ่า คงจะบ่ผิดนะครับวิ่ง นะครับ ปูว่าบ่ผิดแล้ววันนี้นะครับ วิ่งสี่เม็ดเดียว ครับสี่เม็ดเดียว เอาชุดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่เอาชุดนี้ สุดที่ลงให้วันที่สิบเจ็ดถือว่าโมฆะไปปูคำนวณผิดนะครับ วิ่งสี่เม็ดเดียวนะครับ อ่ามีสุดสามตัวฝากนะครับพ่อมาเบิ่งสุดสามตัวปูก่อน เอาเริ่มจากสุดสามตัวก่อนนะครับ หก สี่ เก้า ห้า สี่ เก้าอ่าแอดวิไลเอาปากกาแดงเขียนเลยสำหรับสุดสามตัว ปูวงกลมตัวนี้นะครับสำหรับสุดสามตัว เอาบางสุดสามตัวก็เลยห้าสี่เก้า ห้าสี่เก้านะครับ อามาบางสุดจับคู่วิ่งสี่เม็ดเดียวจับคู่เลยนะครับคือ คู่แรกครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง นะครับปูว่าปูคำนวณผิดอ่าผิดก็คือผิดนะครับ อ่าบ่มีปัญหาสำหรับแอดวิไลนะครับแก้ไขให้คุณพ่อคุณแม่ท่านที่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้าครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายครับคือ สี่เก้า มีแค่นี้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มีห้าชุด อ่ามีห้าชุดนะครับอ่าเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอ ทั้งของเก่าของใหม่มือนี่ ครับเป็นลงให้วันที่ครับเปลี่ยนนะครับหลังจากลงผิดนะครับ อ่าลงให้วันที่ มือนี้วันที่สิบเก้านะครับ ลงให้วันที่สิบเก้า ครับวันที่สิบเก้านะครับ อ่าสิบเก้า เมษายน หกแปด นี่คือ มือลงแนวทางเอาชุดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เอาชุดนี้นะครับหลังจากคำนวณผิด อาแคปหน้าจอคุณพ่อคุณแม่ทั้งของเก่าของใหม่นะครับ อ่านี่ปู่ห้าเก้าสี่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ วิ่งสองเม็ดเดียวสองเจ็ดตรงๆงวดนี้นะครับ วิ่งสี่เม็ดเดียวบนนะครับบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ ปูวงกลมมาให้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คือวงกลมให้แค่ สองคู่ สุดสามตัววงกลมไปแล้วครับ ห้าสี่เก้านะครับ ปูวงกลมให้ตัวนี้เลยนะครับคือสี่เก้าครับ แล้วก็สี่สองครับ แอดวิไลเก็บข้อมาหลายมือแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่า ไปหาหมอมารอบนึงแล้วนะครับ เก็บข้อมากๆเลยใส่เสียงหนักช่วง งานบุญสลวม ฉลองซุ้มประตูโค้งนะครับ เพราะว่าไปเป็นโฆษกอยู่สอยดาวการกุศลนะครับ นะครับเอาวงกลมให้สองคู่นะครับคือ สี่สองกับสี่เก้านะครับสุดสามตัวครับหกสี่เก้า ห้าสี่เก้า ที่เหลือนะครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้าเหลือสามคู่ ปูบริตัดถิ่มนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่บริตัดถิ่ม บักสอบยังจัดได้อยู่นะครับเบิ้งให้ดีครับอันนี้งวดที่สิบหกที่ผ่านมากับสงกรานต์วันสุดท้าย นะครับอืมงวดนี้ของใหม่ที่ลงไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดปูคำนวณผิดนะครับไม่เอา นะครับบ่เอาคำนวณผิด นะครับ ยกยอดมาเป็นสี่เม็ดเดียว นะครับบนอย่างเดียวเบิ้งให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่ นะครับเบิ้งให้ดีนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับคือกันแอดวิไลก็ถือว่า หนักนะครับหนักมากพอสมควรครับเมื่อคืน ช่วงกลางคืนจะมีไอนะครับไอแทบจะบ่ได้นอนกัน ต้องลุกมากินน้ำอุ่นนะครับไปฉีดยาน้ำหมอมาแล้วนะครับ แม่บาดก็ส่วนไปอีกอยู่นะครับ เพราะว่าไอกลางคืนกลางเว้นกับพ่ออยู่อยู่นะครับ เอฟ ซี ช่วงกลางวันกับพ่ออยู่อยู่นะครับ ช่วงกลางคืนนี่ถือว่าหนักเลยอากาศเย็นนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ไอเจ็บคอ นะครับ อ่ะคุณพ่อคุณแม่คือกันนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ อ่าแอดวิไลขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามกันอย่างเหนียวแน่นนะครับฝากแชร์ไปเด้อครับ ให้กำลังแรงใจปูหาเก้าซีน้ำหวดนี้ นะครับขอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่โชคโชคมันมันกัน ให้แนวทางของปูหาเก้าซีเดินต่อนะครับ อ่าสำหรับปูมีหนีมีสินก็จะได้เบิดหนีเบิดสิน อ่าสำหรับปู ลำผู้รวยนะครับก็จะได้มียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ให้โชคให้มันกันสุขุสุขคนนะครับ อ่าจังใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นนะครับ เอาครับจากลากันไปนะครับกับแนวทางปู่ห้าเก้าสี่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเอาชุดนี้นะครับเอาชุดที่ลงให้วันที่สิบเก้านะครับ จากลากันไปอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ